สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักสุภูสุขคนค่ะวันนี้ยายจ่อยพาแซ่บสิพามากินลาบเป็ดไฟแดงเนาะค่ะอยู่ตรงถนนมิตรภาพนะคะ โอ้ยร้านคุณแม่ขายดีดีได้มานี่สวัสดีค่ะ คุณแม่ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ร้านอยู่ที่ตรงไหนนะคะ ตั้งอยู่ตรงไหนคะเนี่ย ตอนนี้
ตั้งอยู่ สี่แยกมิตรภาพชนบท แยกแดงเกียรติศิลป์
อ๋อ ค่ะ ทางไปเกียรติศิลป์อำเภอชนบท
สี่แยกเกียรติศิลป์
ทางไปอำเภอชนบทนะคะ ก็คือตั้งอยู่อำเภอบ้านไผ่นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะร้านของคุณแม่ชื่อร้านว่าอะไรนะคะ
ลาบเป็ดไฟแดงค่ะ
ลาบเป็ดไฟแดงเด้อค่ะมื้อนี้ยายจ่อยมาสั่งลาบเป็ดไฟแดงสิไปกินสู่พ่อสู่แม่อ่าสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับลาบเป็ดไฟแดงมื้อนี้ยายจ่อยสั่งรสจัดเด้อค่ะเด้อคุณแม่นั่งเฮ็ดให้นะคะมืออาชีพมากเลยนะคะ
อันนี้ อันนี้บอมก
แบบนั่งปรุงเลยนะคะ แม่
จ้า
โอเคค่ะ
ใครมาซื้อกันนี่นะคะ
ผู้ชมค่ะมื้อนี้ยายจ่อยสิพามากินลาบเป็ดแซ่บๆเด้อค่ะ แต่ว่าถามคุณแม่แล้วบ่มีเลือดเนาะค่ะมื้อนี้ยายจ่อยสิกินลาบเป็ดแบบว่ารสจัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ยายจ่อยพาแซ่บสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมากินลาบเป็ดแซ่บๆเลยค่ะ ลาบเป็ดไฟแดงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะยายจ่อยคิดฮอดคิดฮอดคุณผู้ชมที่น่ารักสุผู้สุคนนะคะหลายมือสองสามมือบ่ได้มาพบมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างค่ะเบ้ยยายจ่อยมากับผ้าแพรเข้ามาพื้นหน่อยอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะยับกล้องเข้ามาใกล้ๆจักหน่อยนะค่ะ เบ้ยคุณผู้ชมค่ะ ก่อนอื่นยายจ่อยสิพามาแนะนำเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บักลิมไหม้บักลิมฟ้าบ้านเฮาค่ะพ่อแม่พี่น้องเบ้ยผักกระถินมีฮอดหน่วยจ้า เนี่ยใบกระถินสดๆเลยยายจ่อยเก็บไว้อยู่สวนค่ะโอ้ยมีหลายอย่างหลายแนวโหระพาพี่น้องค่ะโอ้ยแนะนำบ่เบิดเลยผักสลัดค่ะผักกาดกวางตุ้งอยู่ทั้งพี่เด้อพี่น้อง อ่าอันนี้เป็นกระเทียมโทนค่ะ กระเทียมดองค่ะ นี่เลยค่ะบักพริกทอด ไฮไลท์ของเฮาค่ะ บักพริกหน่วยเลยค่ะมานี่ กัดเลยทั้งแบบทอดแบบดิบเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าหลายใหญ่ห้างมาเริ่มต้นกันเลยค่ะกองเขาหน่อยยายจ่อยมาแล้วเด้อค่ะ ปื๊ดขึ้นฮอดหลายขึ้นฮอดกองเขาหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ คำปมๆใหญ่ๆเด้อมาค่ะผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงค่ะยายจ่อยเฮาตังไงเฮาแต่แล้วเวียกพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตกแล้วจ้า <laughs> แซ่บๆเริ่มต้นแล้วผักหยัง ผักกระถินร้อนๆพี่น้อง พี่น้องจ๋าปุ่มใส่ ลูกค้ากินไหม
บ่ครับ
อืม อืมอร่อยไหม ผักเจ๊จอยหลายแห้งพี่น้องค่ะมื้อนี้ โซ่อีกก่อน อืมสะอ่อนลาบเป็ดพี่น้องค่ะ แซ่บนัวอีหลี ยายนี่เป็นเฮ็ดแซ่บ โอ้ย ผักหลายโพดมาถึงแล้ว เอาละค่ะพี่น้อง ยายจอยไป จังหวัดชลบุรีมากค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อไปเฮ็ดงาน อยู่สองสามมื้อแล้วค่ะเนาะกินฮอดกินฮอดพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋าจะมาแซ่บคักแต่เนาะบัดนี้จ้า ตลาดพี่น้องค่ะ กลุ่มใหญ่ๆ โอ้ลาบเป็ดย่างนี่เฮ็ดแซ่บแฮง อืม ลองหาแล้วกัน ป้าไปกินป้ากันพี่น้อง หมกอีกหน่อย โอ้ลาบเป็ดพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้าผู้ใดเพิ่นได้กินข้าวแลง กินกับยายจอย แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งพริกหน่อยยายจ่อย โอ้ยเนาะยายจ่อยบอกว่าเห็นหน้าพี่น้องหลายมื้อก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องจ๋า จัดเจอสองหน่วยรวด โอ้ลาบเป็ดเจ้านี่สุดยอดเลยพี่น้องค่ะ อืมสองหน่วย คุยซะกัน เจ๊จอยลืมทอดใบมะกรูด แซ่บจ้ะ โอ้ยลาบเป็ดจังเลย ลาบเป็ดนัวๆจ้ะ เข้ากันเป็นหยัง ข้าวบุ้งเนาะ ร้อนๆหน้าบ้าน จำน้ำลาบเป็ดเนาะ พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลมาเด้อจ้ะมากินลาบเป็ดกับยายจ่อยจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ยายจ่อยได้ขิงกระชายมาสองหัวพี่น้องจ้ะ บ่คาวเลยลาบเป็ดบ่คาวเลย แซ่บ ยายจ่อยเอาใบผักกาดห้องลาบเป็ด บักพริกทอดแล้วบักพริกดิบอ่ะไปซั่นกันมั้ง อื้อหือ ครับครับ เข้มข้น ช่องของเราเยอะจ้ะ เดี๋ยวจะเริ่มอิ่มแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง แซ่บค่ะ เป็นอย่างเราก็ซื้อลาบเป็ดไฟแดงเนาะ แล้วอยู่หม่องสี่แยกไฟแดงพอดีค่ะ <laughs> คุณยาย แซ่บแห้งค่ะ <laughs> ผักยายจอยหลายหลายพี่น้อง ยายจอยบ่รู้จะกินผักอิหยังแหน่ โหระพาเขาก็ดี บ่ข้าวพี่น้องจ๋าแซ่บแห้ง ยายจอยกุยจักหน่อยกัน จ้ะ ลาบเป็ดยายจอยต้องกระหน่ำ พริกหน่วยจักหน่วยกัน เอาเนี้ยจะค้ำพี่น้องจ๋า จักคำจักคำ อืม หน่วย จวดจาดเลยพี่น้องจ๋า จวดจาดฟาดเลยลาบเป็ดไฟแดงมันเนี่ย แซ่บแห้ง พริกหน่วย อืมแซ่บมากค่ะ จำเดี๋ยวพริกขั่ว พริกทอดพี่น้องพริกทอด ทางตำรวจเพิ่นเตือนภัยมาจ้ะ กับเอ่อ พวกเอ่อ ออนไลน์อะค่ะพี่น้อง ยังก็ call center นะจ๊ะเนาะ อู้ระบาดหนักอีหลีพี่น้องจ๋า ให้ดูแลตัวเองเด้อค่ะเด้อ อย่าไว้ใจไผ call center โทรมาว่า ดี เอส ไอ แน่มันหยังแน่บ่ค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เหลือบ่หลายเด้อยายจอยเอาใบบักกูดสดน้ำมันจักบาทก่อน เฮ็ดเป็นซ้อนก่อน ยายจอยไปละซ้อนมาโอ้ยเหี่ยเบิดละ อู้นัวแห้ง โอ้ยแซ่บแซ่บ ยังยังบัดนี้ พี่น้องเด้อค่ะ ผักแก้วจอยย่างหน่อยนึง ลาบเป็ดกับเบิดพอดี เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ายายจอยเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปละค่ะยายจอยก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อค่ะท่าน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศล่ะค่ะอยู่ในประเทศไทยทุกภาคของประเทศไทยเนาะค่ะล่ะค่ะโดยเฉพาะนะคะพี่น้องทางสปป.ลาวทุกท่านเด้อค่ะที่ได้ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะคะช่องยายจ่อยพาแซ่บเอาไว้โอกาสหน้าเนาะยายจอยสิได้มาพบมาพ้ออยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะสวัสดีค่ะ